รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Today Show Today Show ของเราวันนี้มีเรื่องราวมากมายหลายหลาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เป็นช่วงที่ปิดเทอมอยู่เด็กๆนะครับจะปิดเทอมกันอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเรื่องราวในช่วง Talk Show เป็นเรื่องของละครเวที
โอ้
นี่ถ้าละครเวทีจริงๆโอ้โหนี่เหมือนนี่เหมือนพระเอกในเรื่องเหมือนพระเอกในเรื่องมากเลย
เหมือนเหมือนเหมือน นะฮะเป็นอะไรฮะในเรื่อง
สุดสาคร
โอ้
เราจะมี
อันนี้
ขนาดนี้เลยตัวขนาดนี้เลย
ละครเวทีเออจริงๆมีละครเวทีที่น่าสนใจน่าชมมากๆ
เออคล้ายๆกันเลย
ชื่อละครเวทีเขาก็คือเรื่องสุดสาครแต่เป็นสุดสาคร The New Adventure
ครับโอ้
คนที่ทำเนี่ยจริงๆคือคุณหมอก คุณหมอกเนี่ยเขาเป็นคนที่รักละครเวที แล้วก็อยู่ในวงการเนี่ยทำเรื่องราวเกี่ยวกับละครเวทีมาปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ห้าแล้ว
ครับ
และตั้งใจทำมากๆ คราวนี้เขามาทำสุดสาคร The Adventure เพื่อเด็กๆ โดยเฉพาะ ละครเขานี่ฉากแสงสีเสียงนี่ตะกรานตาจริงๆ
ลงทุนเยอะแต่ละตัวแมสคอตแต่ละตัวที่มานี่กว่าจะได้แต่ละตัวผมว่ามันยากนะ
ลงทุน
ผมชอบผมชอบสุดสาครนะกระพริบตาได้ด้วย
ยาก นี่ และยังมีเรื่องราวต่างๆ อีกมากมายว่าใครอยู่ในนั้นบ้าง และอะไรที่ต้องไปชมเป็นเรื่องราวละครที่เกี่ยวกับครอบครัวไหมครอบครัวคุณไปดูไหมเดี๋ยวเราพบกันในช่วง Talk Show
ครับผมช่วงอะไรต่อไปของคุณ
ช่วงเยี่ยมเยี่ยมมองมอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองอันนี้
โอ้โห
วันนี้นะคะอาต่อย
ฮะ
เออกล้องก็จะพาไปกินร้านอาหารของกล้องเอง
อ๋อ
ฮะอาต่อยบอกเลยอร่อยมากนะฮะ
ร้านร้านของกล้องกล้องนี่กล้องมินยาใช่ไหมเนี่ย
โอ้จะใครละฮะอาต่อยแหมจับก็ไม่ได้เลยฮะ
เออ ร้านร้านของกล้องชื่ออะไรอะคะ
กินแซ่บชาบูชาบูฮะ
อ๋อ
อร่อยมากเลยต่อย
จริงนะกล้อง
อร่อยฮะ
แล้วกล้องจะฝากอะไรมาให้อากินหรือเปล่า
โอ้ยไม่ต้องกลัวกล้องฝากมาแล้วฮะต่อย
วันนี้ช่วงเยี่ยมๆมองๆไปร้านคุณก้องปิยะนะฮะชื่อกินแซบชาบูชาบู อันนี้อร่อยแน่นะฮะ
อร่อยฮะ
ดีมากอะช่วงคุณละอย่ามัวแต่หัวเราะอยู่
อ่ะ Amazing ต่างแดนหลังจากไปร้านคุณก้องมาเสร็จเรียบร้อยต้องมานี่ครับไปเฮลซิงกิกันต่อ
จริงหรือเปล่าพี่นวลฮะ
ไปด้วยกันไหมล่ะฮะ
โอ้ไม่เอาค่ะกล้องดูดูแลเด็กทีเยอะ
เป้าบินไปประเทศฟินแลนด์
เฮลซิงกิ ฟินแลนด์น่าจะมีหลายอย่างให้ให้ให้ได้ชมกันไม่ว่าจะเป็นมหาวิหารสวยๆจัตุรัสที่ดังๆนะฮะแล้วก็มีโบสถ์อะไรบ้างเงียบเงียบนะฮะแล้วก็มีสายล่อไฟเต็มคุณก้องคุณอย่าไปเดี๋ยวฟ้าผ่านะฮะ เพราะเป็นโบสถ์แห่งเดียวในโลกนะฮะที่เขาเอาธงแดงมาพันพันกันนะฮะ
อันนี้อันนี้น่าชมจริงๆนะไปเฮลซิงกิครั้งนี้นะครับ
เออ
แล้วก็ที่แน่ๆอีกอย่างนึงแจ๊ดก็หายไปอีกแล้วนะฮะในช่วงเปิดรายการ
โอ้โห
แจ๊ดอยู่เฮลซิงกิหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ แจ๊ดไปอยู่ร้านคุณนั่นแหละ
เอาใช่
เราส่งไปรออยู่ที่นั่น
ไปที่ร้านกล้องเองฮะ
เหรอ
ตอนนี้ไปกางเต็นท์รออยู่หน้าร้านฮะ
หน้าร้านเลย
ใช่ฮะ
ระวังนะแจ๊ดไปไหนชอบเอาลูกกับเมียพ่อแม่ไปกินนะ
โอ้ไม่เป็นไรฮะนิดหน่อยนิดหน่อยกล้องเลี้ยงได้ฮะ
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอาทิตย์นี้ท่านพลาดไม่ได้นะเป็นความสุขและสนุกสนานจริงๆนะครับถ้าเกิดท่านพลาดพรุ่งนี้
นี่ถ้าถ้าคุณก้องคุณพูด
เออถ้าพูดคุณก้องคุณคุณคุณผมให้คุณก้องมายืนตรงนี้เลยว่าถ้าเกิดท่านถ้าเกิดพลาดถ้าพรุ่งนี้พลาด
ประโยคนี้ได้ไหมถ้าพรุ่งนี้คุยอ่ะ อ่ะคุณก้องคุณก้อง ไม่ได้ชมอ่ะ อ่ะ
คุณผู้ชมฮะ ถ้าเกิดว่าคุณพลาดพรุ่งนี้ คุณจะคุยกับเขา ไม่รู้เรื่องค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show ครับ Talk Show ของผมวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากจากผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่าหมอกหรือชื่อจริงชื่อว่าคุณเกรียงกานต์ กาญจนะโภคินตัวเขาจริงๆเลยเอาตำแหน่งก่อนเลยตำแหน่งเขาเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วมของบริษัท Index Creative Village จำกัดบริษัท Index เนี่ยจริงๆแล้วเป็นบริษัทที่โด่งดังมากๆเลย ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดงานจัดอีเวนต์ไม่ใช่ระดับประเทศนะเขาติดไปถึงระดับโลกด้วยนี่พูดจริงๆเลย แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งคุณหมอกเนี่ย ทำ Index ดีๆอยู่เนี่ย แล้วก็บอกว่า Index น่าจะขยายธุรกิจเพิ่มน่าจะทำงานอย่างอื่นเพิ่มอยากจะทำละครเวทีงานของเขาที่ออกมาเป็นละครเวทีที่เรารู้จักกันแล้วเราจะพูดถึงกันได้ก็มีอย่างเช่นรักเธอเสมอ The Musical งานนั้นพอเขาทำเขาก็เอาจอยักษ์ขนาดที่เรียกว่าจอเท่ากับจอ ไอแม็กซ์ เลยมาอยู่ ในงานของเขาแล้วก็จำลองเทพีเสรีภาพมาไว้ ในงานนั้นด้วยก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนเลยเขาทำอีกฮะเขาทำแม่เบี้ยแต่เป็นแม่เบี้ย The Erotic Art Musical คราวนี้มีงูมาเต็ม เวทีเลยแต่เป็นงูที่ใช้เทคนิคมาทำหลังจากนั้นก็ทำงานต่อไปอีกก็มาทำมนต์ดำคอมเพล็กซ์ สาม ดี นะครับระหว่างดูเรื่องนี้ต้องใส่แว่นสามมิติด้วย งานเขาพัฒนาออกไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฉากแสงสีเสียงนี่ผมบอกได้ว่าตระการตามากๆล่าสุด รอยดุริยางค์ The Musical โอ้โหจัดเต็มเลเซอร์ฉากแสงสีเสียงและความประทับใจในการทำงานและนี่คือล่าสุดของเขาผลงานคือสุดสาคร The New Adventure หมอกเอาสุดสาครมาทำในแบบซึ่งเป็นจินตนาการซ้อนจินตนาการเพราะว่าจริงๆแล้วสุดสาครนี่เป็นตัวละครในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณี แต่เขาให้ตัวละครตัวนี้ออกมาจากพระอภัยมณีแล้วมาเจอกับคนจริงๆมาเจอกับเรื่องราวจริงๆเจอกับเด็กน้อยคนหนึ่ง และเด็กน้อยคนนี้กับสุดสาคร ได้ไปผจญกับเรื่องราวต่างๆซึ่งจะถ่ายทอดออกมาให้เราได้ชมกัน มันเหมาะอย่างยิ่งกับตอนนี้ซึ่งเป็นตอนซึ่งปิดเทอมเด็กๆควรอย่างยิ่งพ่อแม่ผู้ปกครอง คนที่ รู้สึกดีๆกับเรื่องราวของธรรมชาติ ของป่าของท้องทะเลจะได้ดูเรื่องราวนี้ว่าสุดสาคร The New Adventure ให้อะไรกับเราบ้าง แต่ว่าการทำงานเนี่ยจะทำให้ประสบความสำเร็จคนเดียวมันทำไม่ได้มันต้องมีตัวแสดง มันต้องคัดเลือก และคราวนี้ทำแตกต่างไปกว่าเดิมอีกไม่ใช่มีแต่ตัวแสดงจริงๆมีมาสคอตเพราะฉะนั้นเมื่อมีมาสคอตก็ต้องมีตัวให้เสียงเมื่อต้องมีตัวให้เสียงก็จะต้องไปหาคนซึ่งเป็นคนซึ่งใครๆก็รักใครๆก็รู้จักหรือว่าเป็นที่ ประจักษ์กันอยู่ในสังคมว่าเขามีฝีมือมาร่วมงานด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านจะได้พบกับคนทั้งหมดเหล่านี้บางส่วนบางส่วนเท่านั้นจากสุดสาคร The New Adventure ว่ามีใครบ้างมาพบกับความยิ่งใหญ่ของงานใหม่ของเขาสุดสาคร The New Adventure ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับทั้งหมดได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหมอคุณหมอเชิญนี่เลย สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะขอบคุณมากครับเห็นหน้าเห็นตากันบางคนเรารู้จักแล้วนะคะดีใจที่ได้เจอหนูอีกนะคะหนูยังร้องเพลงน่ารักอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะ นะครับเดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักว่าเป็นใครบ้างคนนี้เดี๋ยวต้องรู้จักคนนี้ตัวสำคัญของเรื่องเลยคนนั้นเรารู้จักอยู่แล้วนะครับคนนั้นเรารู้จักเขาเพราะว่าแฟนเขาสวยนะฮะเราก็เลยมีความรู้สึกชอบเขามากนะฮะคือไม่ได้หมายความว่าชอบคุณนะครับ
โอเคครับ
คือชอบแฟนคุณนะครับ
ผมก็ชอบแฟนผมครับ
อ๋อคุณก็ชอบแฟนคุณนะครับดีมากครับดีมากครับก๊อฟขอบคุณมากนะครับมาร่วมงานกันในวันนี้หมอครับ เมื่อกี้พี่ได้พูดให้คนดูได้ฟัง
ครับผม
แล้วมันเป็นเรื่องราวที่จริงๆผ่านกับเรามาตั้ง สามสี่ ปีมาแล้วนะ
ครับผม
จนมาวันนี้คุณประสบความสำเร็จแบบนี้จริงๆเรียกได้ว่าเป็น เป็นหนึ่งในเจ้าพ่อละครเวทีตัวจริงกล้าพูดอย่างนั้นกล้าพูดว่าคุณรักมันอ่ะแล้วทำมัน
ครับผม
อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องล่าสุดของเราคือสุดสาคร The New Adventure
ครับผม
สุดสาครเป็นเป็นตัวละครในพระอภัยมณีทำไมคุณเลือกเขาออกมาแล้วคุณทำอะไรกับเรื่องนี้
คือเริ่มต้นเนี่ยผมอยากทำละครให้เด็กดู
อืม
คือก็ต้องบอกว่าเด็กไทยเนี่ยมีโอกาสน้อยที่ได้เห็น production ดีๆนะครับได้เห็นอะไรที่มีจินตนาการสูงๆเนี่ยก็คิดว่าเอออยากทำละครให้เด็กดูเนี่ย
ครับ
ก็มานั่งหาตัวละครที่เด็กไทยรู้จัก
ครับ
นะครับจนกระทั่งอ่ะมาทำ research มาเด็กไทยรู้จักตัวละครที่คุ้นเคยมากที่สุดก็คือสุดสาครเพราะอันแรกคืออยู่ในบทเรียน
ครับ อ๋อใช่พระอภัยมณีเขาต้องรู้จักอืม
นะครับ บทเรียน เสร็จแต่แทนที่ เราจะเอาบทวรรณคดีนั้นมามาทำเป็นเรื่องเนี่ย
ครับ
ผมก็คิดว่าเออถ้าสมมติเราเราเอาเฉพาะตัวละครมาแล้วเอาตัวเด็กในยุคปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรื่อง
อืม
เพื่อที่จะสร้างสีสันแล้วก็ขณะเดียวกันก็ให้ความรู้กับเด็กไปด้วย ว่าในการที่คุณจะต้องรักโลกนะฮะไอ้โลกร้อนที่เกิดขึ้นทุกวันนี้หรือขยะทั้งหลายแหล่เนี่ยสอดแทรกเข้าไปเพื่อให้ฝังเข้าไปในจิตใจของเด็กเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอออย่างนั้นเราเอาเรามีตัวละครแล้วเราเขียนเรื่องราวใหม่ดีกว่าที่จะทำให้สนุกแล้วก็คือ จบละครแล้วเดินออกไปเนี่ยได้อะไรออกไปด้วยไม่ใช่แค่ความบันเทิงไม่ใช่โอ้โหเข้ามาว้าวตื่นตาตื่นใจร้องมีเพลงเพราะๆให้ฟังไม่ใช่เราไม่อยากทำละครแล้วก็จบแค่นั้น
ครับ
นะครับ
แต่คราวนี้สุดสาครเขาออกมา
ครับ
ตัวเป็นๆของเขา
ใช่
ได้เจอและตัวเป็นๆที่นั่งอยู่นี่คือน้องเอแคลร์น้องเอแคลร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องเอแคลร์เนี่ยท่านผู้ชมจริงๆแล้วเป็น นักเรียนชั้น
ป สี่ ค่ะ
ป สี่ โรงเรียน
วัฒนาวิทยาลัยค่ะ
โอ้โห ไปเลือกตัวนี้มาเป็นตัวแทนของเด็กน้อยคนหนึ่ง
ครับผม
ซึ่งจะเจอกับสุดสาครและเจอสุดสาครคนเดียวไม่พอเจออะไรด้วยคะ
พี่มานิมังกรค่ะ
พี่ม้าเนนมันกรอีกด้วยเราเลือกเด็กคนนี้มาได้แล้วหนึ่งคนว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่โลดแล่นตรงนี้ทำไมเลือกเขามาครับ
ครับผม ก็แคสเยอะมากนะครับ
เหรอ
แคสเยอะมากเพราะว่า แน่นอนคนที่จะมาเล่น บนเวทีได้เนี่ย
อืม
หนึ่งความสามารถได้ร้องเพลงได้
ครับ
หน้าตาได้
อืมอืมอืม
นะฮะซึ่งผมว่าเอแคลร์ครบ
อุ้ยตายแล้วเอแคร์หน้าตาดีอะสิคะ เอแคลร์ดีใจไหมคะได้มาเล่นละครเวทีเรื่องนี้
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าละครเรื่องนี้เป็นละครที่ได้ทั้งความรู้และความบันเทิงค่ะ
เหรอคะ แล้วตอนที่เอแคร์มาเล่นละครเรื่องนี้ตอนซ้อมมันยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าชมพูเป็นตัวละครของหนูค่ะ
อุ้ยตายแล้ว อ๋อ
นิสัยชมพูเหมือนกับหนูค่ะ
นิสัยของชมพูในเรื่องเอแคลร์ชื่อชมพูนะครับชมพูพันทิพย์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ นิสัยเหมือนหนูยังไงคะ
เป็นเด็กอยากรู้อยากเห็นค่ะ
อ๋อ แล้วหนูไปเที่ยวที่ไหนคะถึงได้ไปเจอกับสุดสาครกับพี่ม้านินมังกรหนูไปเที่ยวไหนกันคะ
คือหนูได้เปิดหนังสือของสุดสาครแล้วพี่พี่มานินมังกรกับสุดสาครโผล่ออกมาจากหนังสือ
อ๋อ อุ้ยตายแล้ว ก็แสดงว่าโผล่มาจากหนังสือเขาเลย
ใช่ครับผม
เนี่ยผมถึงบอกว่ามันเรียวมากแล้วมันทัชกับคนสมัยใหม่
ครับผม
กับเรื่องราวที่เราดูในฮอลลีวูดและกับเรื่องราวที่เราดูจริงๆอย่างดิสนีย์หรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็จะเป็นตัวนี้ล่ะที่อยู่ๆพบกับความจริงตรงนั้น
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
ในเรื่องเนี่ยเขาร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ทันโทษนะคะนั่งอยู่ข้างนักร้องสองคนเลยนะคะ ร้องเพลงเป็นเหรอคะ
เป็นค่ะ
ร้องได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
ร้องดีไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
เออเก่งนะเก่งนะเก่งนะเพราะฉะนั้นเราอยากจะฟังเสียงเขาหน่อยไหมเพราะว่าวันนี้ผมเตรียม backing track มาให้ด้วยว่าเวลาที่เกิดเขาร้องเพลงจะเป็นยังไงว่าเพราะแค่ไหนนี่เป็นเพลงในเรื่องป่ะครับ
ใช่ครับเป็นเพลงในเรื่อง
เป็นเพลงเป็นตอนที่เขาต้องร้องด้วย
ใช่ครับ
ถ้านั่งอย่างนี้ร้องได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
อุ้ยตายแล้วต้องยืนใช่ไหมคะเชิญข้างหน้าเลยค่ะนี่นี่ท่านผู้ชมดูความกล้าหาญความตั้งใจถ้า backing track พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
อยากจะไปผจญภัยอยากไปเจอโลกใหญ่ที่สวยงามมีไม้เท้าวิเศษคู่ใจ พร้อมกับขี่ม้านิลมังกรเหมือนอย่างกับสุดสาครเจอเรื่องราวดังในความฝันชมพูอยากมีพลังวิเศษขอให้ชมพูได้ไปดังจินตนาการ
นี่ โอ้โหคุณเลือกตัวมาโอเคเลยอ่ะ
มืออาชีพชัด
มืออาชีพอ่ะคือคือคือถ้าปกติเป็นเด็กคนหนึ่งมาเวทีอย่างนี้ด้วยแล้วจะต้องตื่นเต้นจะต้องกลัวหน่อยนะนี่ไม่มีเลยนะคะหนูดีมากเลยเล่นเรื่องนี้สนุกจริงๆนะสนุกและคนดูต้องไปดูใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะเราได้ตัวแล้วเพราะฉะนั้นได้ตัวเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ที่อยู่นั่งข้างๆคุณสองตัวมีดีกรีด้วยนะครับ
ๆครับผม ครับผม
เล่นเป็นใครในเรื่อง
คนแรกนะครับน้องขวัญ
ครับ
รองอันดับหนึ่งประจำปีที่แล้วแล้วคนต่อมาคือเพลงนะครับก็
ครับ ครับ
top ไฟว์ นางสาวไทย
นาย นางสาวไทยของถามนิดนึงว่าเขาเล่นเป็นใครและทำไมเลือกเขา
อือก็ ตอนที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมทำประกวดนางสาวไทยเราก็เห็นว่าเออสองคนเนี่ยมีศักยภาพในแง่ของเรื่องของการแสดงเรื่องของความสามารถก็คิดว่าเออน่าจะทำอะไรให้ทำงานด้วยกันต่อได้
อืม ใช้ได้ ครับ ครับน้องขวัญคะขวัญเล่นเป็นใครคะ
ค่ะ ขวัญเล่นเป็นอัปสรพิสาค่ะ
เป็นตัวอะไรในเรื่อง
ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นปีศาจแมงป่อง เป็นตัวร้ายเลยที่น้องชมพูต้องเข้าไปเจอค่ะ
อืม อืมเป็นปีศาจแมงป่อง
ใช่ค่ะ
เป็นรองนางสาวไทยอยู่ดีๆมาเป็นปีศาจแมงป่องนะครับ
ใช่ให้หนูไปเป็นนางร้ายซะงั้น
นั่นตอนนี้ถามนิดนึงอะเวลาไปเล่นละครกับบทกับสิ่งที่ได้รับชอบหรือไม่ชอบ
ชอบค่ะ
มันเป็นยังไงละครเรื่องนี้ความรู้สึกของหนู
ความรู้สึกของหนูก็คือสำหรับตัวละครที่หนูเล่นก็คืออัปสรพิสาเนี่ย
อืม
จริงๆอ่ะเขาเหมือนสองแง่สองมุมอะค่ะ
อืม
ตอนแรกก็แบบหลอกล่อเด็กๆว่าเฮ้ยฉันเป็นนางฟ้านะเด็กๆอะไรเงี้ยหลอกล่อเพื่อให้เด็กเนี่ยเข้าไปในป่าปีศาจที่เขาเนี่ยกักเก็บสัตว์ต่างๆ
อืม
มากมายที่เขาเก็บไว้อยู่
อืม กะจะเก็บเด็กด้วย
ใช่ค่ะ
นี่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 เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเด็กเซ่อไม่รู้เรื่องซื่อ
ใช่ค่ะ
เสร็จเราแน่
เสร็จแน่
แต่คุณไปเจอคนที่ไม่เซ่อแล้วก็ไม่ซื่อด้วย <laughs> นะฮะคุณจะมาเล่นงานกับชมพูเนี่ยง่ายๆได้ยังไงแต่เดี๋ยวจะได้เห็นว่านะอย่างไร
ถูกต้อง ค่ะ
ส่วนทางด้านนู้นน้องเพลงน้องเพลงเล่นเป็นอะไรคะ
เป็นอัปสรพิสาเหมือนกันค่ะ จะเป็นพี่คู่แฝดกันพี่ขวัญจะ
คู่แฝด
อ๋อ
เป็นพี่แล้วหนูจะเป็นน้องค่ะ
อ๋อ
ก็คือว่าถ้าพี่ขวัญทำท่าอะไรหนูก็ต้องทำเหมือนกัน
เหมือนอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะมืออะไรอย่างงี้ก็จะเหมือน
เอาไม่
ต้อง acting
กันหมด
หนูตัวร้ายทั้งคู่เลยสิคะ
เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ตัวร้ายทั้งคู่เลย
โหนั่งฝั่งตัวร้าย
สวยขนาดนี้ยังมาเป็น
ฮะ
นั่งฝั่งตัวร้ายหมดเลยนะพี่
ตัวร้าย
อ๋อนี่นั่งฝั่งตัวร้ายนี่ฝั่งตัวร้ายใช่ไหมสามคนนี้ตัวร้ายหมดเลยใช่ไหม
พร้อมกับขี่ม้านิลมังกร
ได้เห็นในรายการคุณพ่อคุณแม่คงจะตาวาวๆเลยใช่ไหมครับ ช่วงนี้เด็กๆปิดเทอมด้วยหาความสุขในครอบครัวกันดีกว่า ละครเวทีสุดสาคร The New Adventure ครับ
อีกสองท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ถ้าถามผมจริงๆแล้วใครๆไม่รู้จักคงยากมากน้องนิวเนี่ยร้องเพลงเพราะมากๆนะครับจริงๆน้องนิวร้องแล้วก็คุณกอล์ฟเนี่ยไม่ใช่แต่นักร้องอย่างเดียวเป็นทั้งดาราด้วยเดี๋ยวนี้ได้หมดเลยทุกอย่างก็เรียกว่าครบสูตรเรียบร้อยไปแล้ว
แต่จริงๆเรียกเรียกนี้เป็นท่านก็ได้นะส่วนผมเรียกเป็นตัวก็ได้ครับ
อ๋อเหรอเหรออ๋อเหรออ๋อทำไมอ่ะทำไมอย่างนั้นอ่ะเหรอเหรอ
เพราะมันเป็นไม้ครับก็เลยต้องเรียกเป็นตัว
นี่ไงนี่นี่คือเหตุผลเลยนะฮะว่าทำไมเขามาอยู่ตรงนี้ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยไม่ได้ออกไปโลดแล่นด้วยใช้แต่เสียง
ครับ
คุณรู้สึกไงบ้างเขาบอกคุณใช้แต่เสียงอย่างเดียวเขาบอกว่าเป็นม้านิลมังกร
จริงๆแล้วจริงๆแล้วก็ว่าการที่พากย์มันไม่ได้แปลว่าใช้เสียงอย่างเดียวนะเพราะว่าคนที่เขาดูเราอ่ะเขาดูเห็นตัวนั้นมันเป็นเป็นเป็นตัวละครหนึ่งตัวอย่างเวลาเราดูหนังฝรั่งหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันที่คนเขาพากย์เข้าไปอ่ะสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าตัวละครตัวเนี้ยคือดาราคนนี้
อ่ะ อืม
คือมันไม่ใช่แค่แบบตัวนั้นคือม้านิลมังกรแต่มันคือเล่นโดยเราอ่ะเหมือนเราไปเล่นอยู่เพราะฉะนั้นเวลาเราพากย์เสียงไปเราไม่ได้แค่มาอ่านบทแต่คือเราต้องเชื่อว่าเออเราเป็นม้าที่พูดได้จริงๆอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่เคยเกิดเป็นม้านะครับ
เออเออ เออ
อ่าครับผม
เออนี่อันนี้อาไม่รู้อ่ะก็อาจจะเคยก็ได้อาไม่รู้จริงอาไม่รู้จริงว่าเมื่อก่อนก็เป็นม้าหรือเปล่าแต่ว่าพอก็เป็นเล่นเป็นม้านี่มันก่อนชอบไหมครับ
โอ้ ต่อยครับ ครับ ชอบชอบครับ
มันมันพิเศษยังไงครับ
คือจริงๆแล้วก๊อฟเป็นคนชอบทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอยู่เสมอมันถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ที่เราได้ทำอะไรที่แหวกแนวในชีวิตเราไม่เหมือนไม่เหมือนใครก็การได้มาเป็นม้าเนี่ยก็รู้สึกว่า
อืม ครับ
มันก็มันก็แปลกๆดีนะครับเราก็ต้องแบบมานั่งนึกละอ่ะเฮ้ยเราเคยเห็นม้า ม้าทำอะไรบ้าง
อืม
เคยเห็นภาพใน Google ที่มันชอบแบบเห็นเหงือกเห็นเหงือกเงี้ย
เออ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 
แล้วเวลามันแบบเหมือนรำคาญรำคาญก็จะถอนหายใจแบบ
มันจะพูดเออ เออ เออ
กินหญ้า
อ่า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 
อะไรเงี้ยครับ
เพราะฉะนั้นทำการบ้านจริงๆทำการบ้าน
ก็ดูก็ดูก็มีเข้าไปศึกษาครับผม
นะครับ
ใช่ฮะ
เวลาเขาที่เขาพากย์เสียงเขาทำเสียงมาได้อย่างใจไหมครับ
ต้องบอกว่าผมอะดูเรื่อง War Horse เนี่ย
อ่า
War Horse เนี่ยเขาเป็นหุ่นเชิดเหมือนกัน
ครับ
ดูเสร็จเนี่ยผมเชื่อเลยว่าไอ้หุ่นเชิดตัวเนี้ยมีชีวิตจริงๆซึ่งผมก็อยากให้รู้สึกว่าไอ้ตัวละครของเราเนี่ยไปได้ถึงขนาดนั้น
อืม อืม
นะฮะอย่างอย่างหลายๆ character ที่เราดีไซน์โดยเฉพาะสุดสาคร
อืม
แทนที่จะเป็นแบบแมสคอตธรรมดาเนี่ยเราก็คิดว่าทำไงให้ตาเขาแสดงอารมณ์ได้
อื
ซิงค์ไปกับเรื่องราวจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้เทคนิคเข้าไปช่วย
อืม อืม
เอา จอใส่เข้าไปในตาแทนที่จะเป็นแค่ตาแข็งๆธรรมดา
อืม อ่าอ่า
หรืออย่างม้านิลมังกรเนี่ยก็จะต้องมีเอฟเฟกต์ช่วย
อืม
บนตัวม้าเลยนะฮะเพื่อให้คนเชื่อว่าม้าเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์
ครับ อืม
มีพลัง
แล้วเมื่อประกอบกับเสียงของเขาและการเล่นของตัวม้าที่พูดได้อย่างใจไหม
ได้เลยครับเพราะว่าผมว่าดีดใช่ไหมใช้คำว่าดีดใช่ไหมครับกอล์ฟมีเยอะมาก
ได้อย่างใจ ดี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  กอล์ฟมี
คือจะให้จะให้เป็นอาจจะมีจังหวะในเรื่องที่ต้องนิ่งๆหลีสาวบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าแบบเพราะมันเป็นม้าที่
อ๋อ อุ้ยหลีสาวนี่คุณถนัดอยู่แล้วนี่ครับ
คือ โอ้ในละครถนัดครับแต่เรื่องจริงอ่ะโดนโบกครับ
อ๋อ
ก็คือก็คือว่าคือม้าในมังกรที่เราเห็นตอนเด็กเนี่ยในสมุดเนี่ยจะเป็นม้าที่เป็นหัวมังกรและมีเกล็ดๆแต่ว่าพี่หมอกได้เอามาปรับใหม่อย่างที่พี่ๆคุยว่าเป็นจินตนาการซ้อนจินตนาการเพราะว่าเราจะมาทำให้ร่วมยุคสมัยด้วยเพราะฉะนั้นม้าในมังกรก็จะปรับเปลี่ยนไปตามระบบ
ครับ ใช่ ครับ
iOS ของเขาที่อัปเดตขึ้น
โอ้โห
โอ้
โอ้เท่มากเลย
คือก็จะกลายเป็นแบบดูแบบเป็น
อ๋อ
เด็กๆชอบแน่ๆครับว่าดูแล้วแบบ
โอ้ยพูดง่ายๆม้านี่มังกรนี่แบบ สี่จุดศูนย์ อะไรเงี้ยไหมอ๋อประมาณนั้น
ประมาณนั้น
อันนี้ไปเกินสิบแล้วครับ
ไปขึ้นสิบเลยโอเคโอเค
เท่มากเท่มาก
คุณได้ตัวนี้มาโอเคเลยเพราะว่าผมค่อนข้างเชื่อมั่นในความ
อ่าฮะ
alert
อ่าฮะ
ความตั้งใจในการทำงานของเขาทุกทุกครั้งทุกๆงานที่ทำ
ครับผม ครับ
ออกมาก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ alert ใช่ไหม
ใช่ดีใจดีใจที่ได้ร่วมงานนะดีใจที่ได้เห็นอย่างนี้ส่วนนิว แน่นอนเหลือตัวสำคัญอีกตัวเดียวท่านผู้ชมตัวสำคัญจริงๆของเรื่องก็คือสุดสาครนั่นเอง
อือฮึ
ทำไมนิว
สุดสาครเนี่ยถ้าในตามวรรณคดีเนี่ยจะเป็นเด็ก
อืม อืม
อายุแค่สามขวบ
อืม
จะซึ่งแน่นอนถ้าเอาเด็กมาพากย์เนี่ยอารมณ์มันอาจจะไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นสูตรนะฮะว่าจะต้องเป็นผู้หญิงมาพากย์เสียงเด็กนะฮะแล้วก็ผมก็อยากให้ให้ให้เสียงเพราะ
อืม ใช่ อืม
เพราะว่าในเรื่องเขาก็ต้องมีร้องเพลงด้วย
อ๋อ
ก็ต้อง
ต้องนิว
แล้วก็นิวเนี่ยทำงานด้วยกันบ่อย
อ๋อ
นะครับมาร้องเพลงในอีเวนต์บ่อยมาก
อืม
นะฮะก็รู้สึกว่าเออตอนที่มานั่ง list กันว่าควรจะเป็นใครเลยก็เลยเป็น first choice เลยว่างั้นเถอะว่าเป็นนิว
เขาไปติดต่อว่าเป็นนิวเป็นเสียงสดก็นิวรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ ตกใจค่ะ
เหรอเหรอเหรอ
<laughs> แบบเอ๊ะเป็นเป็นงานใหม่อะค่ะคุณอาที่ไม่เคยทำมาก่อน เคยพากย์บ้าง เคยแสดงละครเวทีบ้าง แต่ว่าให้มาพากย์เป็นเป็นตัวละครในวรรณคดี ตอนแรกเราก็ตกใจว่าเอ๊ะเขาต้อง test ก่อนไหมแต่พี่หมอกเชื่อใจว่านิวทำได้นิวก็ยินดีมากๆเลยอะค่ะ
เออเออเออ
วันที่วันที่ได้ได้ test อะค่ะ เราก็บอกเราขอพลังจากน้อง เอแคร์นะคะบอกเอแคร์ทักทายพี่หน่อย
เหรอครับ อ๋อเหรอ
แล้วพี่นิวเขาก็บอกว่าให้หนูพูดอะไรสักอย่างนึงพี่นิวก็บอกว่าเสียงหนูเด็กขนาดนี้แล้วสุดสาครวัยสามขวบจะเด็กขนาดไหน
เออเออเออใช่จริงอะแล้วแล้วจริงๆเสียงสุดสาครเด็กขนาดไหนอะคะไหนลองนิดได้ไหมคะลอง
สวัสดีคุณอา
เอ้ย
ผมสุดสาครเป็นแฟนคลับของรายการคุณอานะครับ
ได้อ่ะ เธอเคยพากย์ละครมาก่อนเธอเคยพากย์การ์ตูนมาก่อนหรอเนี่ย
ก็มาไม่เคย
เฮ้ยเธอเก่งอ่ะ เฮ้ยเก่งจริง
นะคะ
แล้วเวลาเล่นกับเขาก็เล่นอย่างนี้เหรอ
ค่ะเรารู้สึกสนุกกับการได้เป็นเขาอะค่ะถึงแม้เราไม่ได้ออกท่าทางแต่แบบตอนพากย์อะเราออกท่า
มันต้องออกอยู่แล้วอะ
มันมันต้องเหมือนเล่นด้วย
เหรอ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 ฉันว่าเธอเวอร์แล้วเธอเวอร์ ขวัญช่วยดูนิดนึงนะครับอาจจะเวอร์ไปนิดนึงอาจจะเวอร์ไปนิดนึงนะครับ
คงถอนหายใจดู
โอ้มีถอนหายใจนะถอนหายใจเขาคงรู้หรอกว่าคุณเวอร์ นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกตัวมีความสุขกับการทำงานตรงนี้ละครเรื่องนี้ถ้าไปดูแล้วคนดูจะได้อะไรครับ
หนูคิดว่า เทคนิคทุกอย่างมันดู มันดูอลังการไปหมดเลยมันมีทั้งเหมือนลูกตุ้มแล้วก็ห้อยเป็นสีสีอะค่ะ
โอ้โห
หนูอยากให้ทุกคนมาดูสนุกสนุก
โอ้โห
พี อาร์ ผม พี อาร์ ผม
พี อาร์ คุณไม่ว่าเพราะฉะนั้นคำว่า production ยิ่งใหญ่ของคุณซึ่งเคยเป็นอย่างนั้นมาตลอดครั้งนี้เหมือนเดิมไหม
แน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเพิ่มเติมขึ้นคือเรื่องของจินตนาการ เพราะว่าเรื่องต่างๆเรื่องผ่านๆมาอาจจะเป็นเรื่องของ real บ้างอะไรบ้างนะครับแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของจินตนาการล้วนๆเนี่ยนี่อย่างอย่างที่เห็นเนี่ยนะ สองสาวเนี่ยจะแปลงกายไปเป็น แมงป่อง
แมงป่องตัวนี้
ปีศาจแมงป่อง
ปีศาจแมงป่อง
ผมอยากให้เห็นคำว่าจินตนาการนิดนึงนี่ผมก็เอาเข้ามาบางส่วนนะท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะท่านผู้ชมดูคนคนหนึ่งเวลาเขาจะทำงานแล้วเขาคิดว่างานเขามันจะต้องเป็นยังไงนี่คือฉากแสงสีเสียงในเรื่องนี้และจินตนาการที่จะล้ำเลิศไปเรื่อยๆ ในส่วนฉากที่เป็นฉากท้องทะเลจะอย่างเหมือนที่กอล์ฟพูดเลยว่าท่านจะมีความรู้สึกเลยโดยเฉพาะเด็กๆจะรู้จักเลยว่าแมงกะพรุนเป็นยังไงสัตว์น้ำตัวนั้นตัวนี้เป็นอย่างไรและเป็นความตั้งใจอย่างไร
จะยืมแสงมาฉายที่ห้อง
ว่าจะยืมไปใช้ที่ห้องด้วยนะฮะ ความจริงคุณไม่ต้องยืมคุณเพิ่งไปทะเลมาคุณจะให้ผมโชว์รูปไหมครับที่ที่ไปทะเลกันมาเอาไหมฮะ
ไม่เป็นไร
ผมผมผมเห็นคุณมีความรู้สึกกันเหมือนกับมีเงือกเงือกกอดกัน
ก็ก็เพราะเดี๋ยวจะต้อง
คุณคุณจะพูดเรื่องทะเลต่อไหมครับ
เพราะว่าจะต้องเล่นเรื่องนี้ครับ จะต้องซึมซับว่า
คุณเล่น
ทะเลเป็นยังไงก็เลยต้องไปเรียนรู้
โอ้โหนี่นี่นี่แล้วฉากที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมฮะนี่แมงกะพรุนใช่ไหมฮะ
ครับผม
ท่านผู้ชมฮะนี่คือจินตนาการที่แตกต่างเหมาะสำหรับลูกหลานจริงๆนะฮะดูดูความยิ่งใหญ่ ดูความยิ่งใหญ่ ดูความที่ทำให้เข้าไปสู่ในจิตใจเด็กได้อะเวลาที่จิตใจเด็กเห็นน่ะมันจะเป็นความรู้สึกที่แตกต่างออกไปเพราะมันนี่นี่แมงป่องที่พูดว่าแปลงตัวมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะมีเลเซอร์จริงๆยิงจริงๆเพราะนี่คือ Index ครับไม่มีเสียชื่อเรื่องแสงสีเสียงนะไม่มีทางเสียชื่ออยู่แล้วแต่นี่ผมให้ดูทั้งฉากและก็แสงสีเสียงด้วยว่ามันเป็นอย่างไรลองไปดูซิว่าวันนั้นจริงๆแล้วเนี่ยท่านจะรู้สึกอย่างไรกับมันแต่ที่สำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดทั้งหมดเลย สุดสาครคือตัวละครในวรรณคดีของไทย เด็กสมัยนี้เด็กไทย มีฮีโร่ เป็นฮีโร่เมืองนอกหมดเลย เป็นฮีโร่เมืองนอกหมดเลยผมไม่ไม่ต้องเอ่ยชื่อนะฮะว่าเป็นใครบ้างเป็นทั้งฮีโร่เป็นทั้งซุปเปอร์ฮีโร่เป็นทั้งตัวละคร ใน story นั้น story นี้ Toy Story คนนั้นคนนี้ ไม่ไม่รู้จักของไทยเลยแต่วันนี้อีกครั้งหนึ่งที่เราจะดึงเขากลับมาหาความเป็นไทยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
นี่คือสิ่งที่อยากทำนี่สิ่งที่เราทำในสุดสาคร The New Adventure สุดท้ายนี้ มันเริ่มการแสดงวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
อ้าวให้
ให้ พี อาร์ อีกคนหนึ่ง
อ้าว
<laughs> วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่
ค่ะก็วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกมีนาคมซึ่งจริงๆตรงกับวัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วก็อยู่ในช่วงที่น้องๆปิดเทอมพอดีค่ะ
ใช่แล้ววันละกี่รอบ
วันละสองรอบค่ะ
วันละสองรอบคือทั้งหมดมีหกรอบเท่านั้น
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมลองฟังดูสิแล้วลองนึกดูทั้งหมดที่ทำเนี่ยเพื่อแค่หกรอบการแสดงเท่านั้นนะฮะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ครับผม
บัตรมีจำหน่ายที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์
ทุกสาขา
ครับผม
และที่สำคัญไปกว่านั้นอันนี้ถึงตอนสำคัญแล้วดูรายการนี้ดูแล้วต้องได้ประโยชน์ด้วยเพราะคุยกันไปคุยกันมาคุณหมอเขามีสิทธิพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการนี้อยู่ว่าถ้าไปซื้อบัตรและอ้างชื่อถึงรายการของผมได้อะไรครับ
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ลด สิบเปอร์เซ็นต์ โทรศัพท์ท่านอ๋อจะไปซื้อบัตรอยู่นะ ของคุณไปซื้อที่ทะเลก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณดูรายการของเราอยู่คุณซื้อบัตรนะครับก่อนวันที่
ก่อน
ยี่สิบ
ครับผม
นะฮะก่อนวันที่ยี่สิบต้องก่อนวันที่ยี่สิบนะฮะเพราะหลังจากนั้นแล้วมันจะพูดตรงๆทางเทคนิคทางบัญชีมันจะตัดกันยุ่งยากมากถ้าก่อนวันที่ยี่สิบคือคุณดูรายการนี้อยู่แล้วก่อนยี่สิบ คุณจะได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกที่นั่ง วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอ
ครับผม
ขอบคุณทุกๆท่านเป็นอย่างสูงที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้มันเป็นอะไรที่มีค่าสำหรับคนไทยอีกอย่างเป็นอะไรที่มันแตกต่างเป็นอะไรซึ่ง อลังการใช้ได้คำนี้ใช้ได้กับคนคนนี้อลังการและเป็นอะไรซึ่งบอกท่านได้เลยว่าท่านจะตื่นตาตื่นใจและโดยเฉพาะกับลูกหลานของท่านกับคนรุ่นใหม่ของเรากับครอบครัวของเราสุดสาคร The New Adventure ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
พร้อม ขี่ม้านิลมังกร
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับสุดสาคร The New Adventure ละครเวทีซึ่ง Index ตั้งใจทำอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวแทนของ ฮีโร่ของคนไทยของเด็กไทย ซึ่งยังประโยชน์อย่างยิ่งเลยสำหรับประเทศไทยของเรา และนี่เป็นบางส่วนเท่านั้นที่เอามาโชว์กันนี่ก็คือสุดสาครนะฮะที่เห็นเห็นอยู่นี่แหละครับน่ารักจริงๆนะครับและอย่างที่บอกว่าดวงตาจริงๆจะขยับได้นะครับแล้วก็ทางด้านนู้นจะเป็นปีศาจนะครับทางด้านนู้นจะเป็นปีศาจซึ่งเราจะเกลียดกันมากๆเลยเพราะเป็นปีศาจขยะนะฮะแล้วเราก็เองอ่ะทั้งหลายอ่ะเป็นคนที่ทำให้ท้องทะเลของเรา
ใช่ครับ
สกปรกโสโครกเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ใจพอนะครับแล้วก็ยังมีสัตว์ทะเลบางส่วนเท่านั้นนะฮะเนี่ยที่ทำน่ารักมากนะฮะปลากระเบนน้อยของผมนี่ก็ว่ายอยู่ใหญ่เลยนะฮะว่ายเป็นกระเบนอยู่และทางด้านนี้ก็เป็นตัว ปลาปักเป้านะฮะนี่เป็นบางส่วนเท่านั้นเองย้ำอีกครั้งนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มีนาคมนี้วันละสองรอบเท่านั้นทั้งหมดหกรอบและใครก็ตามที่จองบัตรก่อนนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาก่อนวันที่ ยี่สิบ นะฮะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าบอกว่าดูมาจากรายการ Today Show นะครับฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับละครเวทีไทยของเรานี่แหละครับละครเวทีไทยที่มีเทคนิคระดับโลกละครชื่อสุดสาคร The New Adventure ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมเยี่ยมมองมองวันนี้ร้านกินแซ่บชาบูชาบูของคุณก้องปิยะ วัตถุดิบจัดเต็มกลิ่นน้ำซุปหอมคลุ้งเลย สุดยอด
ดูรายการเสร็จแล้วอย่าลืมกด subscribe Today Show ด้วยนะครับ